ສະບາຍດີພີ່ນ້ອງหมดสู่ผู้สู่คน วันนี้บ่าวสอนอยู่ที่เมืองท่าแขกแขวงคำม่วนเนาะคลิปนี้บ่าวสอนพาพี่น้องมาเลาะมาเที่ยว งานวางแสดงสินค้าเนาะระลึกครบรอบ 75 ปี วันที่ 21 มีนาปี 1946 เนาะหาวันที่ 21 มีนาปี 1900 ปี 2021 เนาะอยู่ที่น้ำพุเนาะเมืองท่าแขกเนาะทางด้านหน้าแม่นอนุสรณ์สถานเนาะ 21 มีนาอยู่บ่อนนี้จะมีน้ำสร้างเนาะแล้วก็มีน้ำพุมื้อนี้เพิ่นจัดงานเนาะจะมีการวางแสดงสินค้าต่างๆแต่ตอนกลางคืนก็มีการแสดงศิลปะวรรณคดี งานเพิ่นเริ่มมาแต่วันที่ 15 เนาะบรรยากาศหน้างานนั่นอาซานเฮาย่างเข้าไปชมบรรยากาศข้างในงานกันเลยเนาะอันนี้เป็นทางเข้างานเนาะอยู่ภายในงานเนี่ยจะมีห้างร้านมีบูธวางแสดงสินค้าแต่ละของแต่ละภาคส่วนของแต่ละบุคคลอันนี้ร้านขายต้นดอกไม้เนาะขายต้นดอกไม้
ข้าวซ้อน
สบายดีโอ้กินข้าวยัง
กินปิ้งไก่ตำข้าวปุ้น
โอ้แต่แซ่บเลยร้านน้องเองบ่นี่
หันเอ้ยแต่มาขายซอยเพิ่น
โอ้ร้านเอื้อยเนาะมีต้นดอกไม้เนาะ
แม่
เบี้ยไม้
ข้างในกันมีนะคะมาถ่ายเด้อข้างใน
ต้นตะบองบ่นี่
เอาแม่
ตะบองเพชรเนาะ
แม่มีหลายสายพันธุ์
ต้นกระบองเพชร
เอาอันใดนี่เอากระบอกมันนำโพคืออายจริงเหรอ
ต้นหนึ่ง 13,000 บ่
โดยมันแหละตัว13กีบ
3,000 กีบ
ซื้อ10แถม1
ซื้อหนึ่งแถมหนึ่ง
ซื้อ10แถม1
เออซื้อ10แถมหนึ่งย่างเลาะกันอันนี้ร้านขายเสื้อผ้าเนาะ ก็ เราบงยาเราบงยาป่ะนี่ <laughs> ขวดใหญ่ขนาดเลย เราบงยานี่ ดีเจ็บหลังเจ็บแอวแม่นบ่ <laughs> ขายขันขายโอ ขันตักบาตร เอาไปลงวัดลงว่าไปงานบุญ มีแต่หน่วยงาม จุดประสงค์ที่เพิ่นจัดงานนี้ขึ้นมาก็เพื่อเป็นการระลึกถึง วีรบุรุษที่ได้เสียสละเลือดเนื้อเพื่อในบรรพ ปกป้อง เมืองท่าแขกเนาะ ในวันที่21มีนาปี1946และในงานมื้อสุดท้ายเพิ่นยังจะมีการนั่นเนาะ เฮ็ดบุญเนาะตักบาตรหยาดน้ำถวายสังฆทานแด่พระสงฆ์เนาะเพื่ออุทิศส่วนกุศลไปหา บรรดา วีรบุรุษเนาะ ผู้ที่เสียสละเลือดเนื้อเหล่านั้นเนาะ ร้านขายเสื้อขายกระเป๋า ขายสิ้น
นี่ก็งามเลยแม่สีนี่งาม เนี่ย งามด้วยเนี่ย เอาอันรุดอีกหน่อยหนึ่งใช่ไหมรุดอีก100เดียว
ขายขันขายโอเนาะขายสายแอล
ธนาคารการค้าอยู่แถวไหนวะ ข้างหน้า
โซนนี้จะเป็นโซนร้านขายของกิน ขายปิ้งไก่ขายตำ ขายข้าวนม ปิ้งไก่ตำบักหุ่ง ขอถามได้ไหมงานเพิ่นจัดฮอดมื้อใด
ใช่
มื้อนี้มื้อสุดท้าย อ๋อวันที่20เนาะมื้อนี้เนาะ
19
เออ19วันที่19มื้อสุดท้าย
สุดท้ายแล้วก็ท้าย
อืม โอ้น้ำอย่างนี้นายน้ำอย่างนี้
น้ำสลี
น้ำสาลี
ลูกหนึ่ง5,000มาแล้ว
ชุดหนึ่ง5,000 กีบ
แมน
เอาในชุดหนึ่งนี่
เอาเอ้ย ขายน้ำเลย มันบ่ได้ยิน ไงเลิกตั้งไง
อ๋อซื้อน้ำสาลีก่อน <laughs> เฮ็ดเองบ่
แม่น
โอ้น้ำสาลีเป็นเฮ็ดเองมาจากแขวงใดนะ
แขวงคำม่วนนี่แหละอ้าย
โอ้อยู่แขวงคำม่วนเนาะ
โดย
คิดว่ามาจากต่างแขวงบริเวณของงานแม่นอยู่ เขตแคมของ เขตแคมของ อยู่น้ำพุเมืองท่าแขกเนาะ เดี๋ยว งานเพิ่นเริ่มตั้งแต่วันที่15เนาะหาวันที่19เดือนกุมภาพันธ์ แคมของเนาะอยู่แคมของบ้านท่าแขกกลาง มันขายขนม ขายป๊อปคอร์นนะ อันนี้เป็นเวทีเนาะการแสดง เวทีห้องเพลงเนาะ เป็นไปเบื้องโซนด้านเทิงนะ อันนี้เป็นบอลถ่ายรูปเป็นบอลเซลฟี่เนาะของแขกที่มาเลาะมาเล่นงานนะ งามขนาด อันนี้เป็นน้ำพุเนาะพี่น้อง น้ำพุเมืองท่าแขก เดี๋ยวเพิ่นบ่ได้เปิด ผ้าไหมหลวงพระบาง มาแต่หลวงพระบาง นี่ร้านขายกาแฟดาว <laughs> ร้านขายกาแฟดาว สวัสดีเลย
เจ้าสบายด
<laughs> มาจากปากเซ่เป็นบ่นี่
ี โบท่าแขกเฮาเพิ่นเป็นตัวแทนไปลงมาเปิด
อ๋อ เราเป็นตัวแทนจำหน่ายเนาะ
โดย
อ๋อคือว่ามาแต่จำปาสักมันตัว
บ่เครื่องเลยมาแต่พุ่นอยู่ผลิตแต่พุ่นอยู่
โอ้เป็นตัวแทนจำหน่าย
โดยเครื่องในผลิตอยู่พุ่น <laughs> โดยท่าแขกเฮาเป็นตัวแทน
โดย เป็นขายกาแฟดาวเนาะ
โดย
มีแต่กาแฟดาวเนาะ
มันมีหลายผลิตภัณฑ์อ้ายหลายขนาดหลายรสชาติ
โอ้
แม่นหมดซุมนี้นี่ ผลิตภัณฑ์ของดาวหมด
สุดยอด
โดย
เฮามักอันนั้นรส original ครับ
โดยเดที่ตัว original ตัวนี้
เฮาก็กินอยู่ได้ อันกระป๋องนี่ก็แม่นของกาแฟดาวบ่โอ
โดยแม่นแม่นแม่น้อ้าย
เฮายังบ่เคยดื่มเลยเทื่อเด้อ
ซื้อหนึ่งแถมหนึ่ง ขายอันนี้สมอ โดย
ปองเท่าไหร่
ของหนึ่ง6,000ซื้อหนึ่งแถมหนึ่ง
ปอง 6,000 กีบ
โดย
ซื้อปองหนึ่งแถมปองหนึ่ง
โดย
โอ้เฉพาะในงานนี้ดิ
แม่นแม่นแม่น
<laughs> อ่ะลอง เอาปองหนึ่งครับ
โดย ไอเอาสีดำหมดเนาะ
เขาเอายังไงล่ะ
โดยเอาตัวเย็นนั่นก็ได้
เอาตัวดำเหรอ
โดย
6,000 กีบเนาะ อันนี้เป็นกาแฟกระป๋องของเพิ่นเนาะ มีอยู่สองแบบเนาะกระป๋องนี่เนาะ สีเขียวนี่
เขียวกับดำ
สีเขียวกับสีดำ อันนี้สีดำกาแฟดาว
มีลายผลไม้อบแห้งนี่ก็เป็นของดาวอ่ะ
โอ้มี
โดย
หมากไม้อบแห้งอีกเนาะ
อันนี้แหละเพิ่นใช้เสิร์ฟอันนั้นยนต์ของลาวเฮาเพิ่นใช้สินค้าของดาวตัวนี้นะ
หมากไม้อบแห้งหมากนัดหมากกล้วยบ่
โดยมันมีเผือกมันมีหมักกล้วยโดยถุงหนึ่ง17,000ซื้อสองแถมหนึ่ง
รวมบ่นะ ซื้อสองแถมหนึ่งนี่เนาะ
โดย
ครับ อันนี้คาปูชิโน่
โดย คาปูชิโน่คาราเมล
อันนี้โกโก้เนาะ
มานิลา
โอ้มีหลายรสเนาะ
โดยมีหลายรสนะ
<laughs> มาเบิ่งตัวนี้
หลายรสหลายขนาด
original เอสเปรสโซ่ตัวนี้
โดย ไหนจะชิม
อันนี้ร้านขายหัตถกรรม ขายหวดขายติบข้าว
ที่แต่งที่
อันนี้แม่นอนุสรณ์สถาน 21 มีนา เพิ่นสร้างขึ้นมาเพื่อ ระลึกถึงบั้นฮบ ปกป้องเมืองท่าแขกวันที่ 21 มีนาปี 1946 เนาะ จากการเข้ามารุกรานของพวกล่าอาณานิคมหรือว่า จักรพรรดิฝรั่งในสมัยนั้นเนาะ งามขนาด เข้าไปเบิ่งได้บ่อ้าย ถ่ายรูปได้บ่ ได้ เข้าไปเบิ่งข้างในกันเนาะ โอ้บรรยากาศข้างในนะ งามขนาด ทางด้านหลังจะมีน้ำพุเนาะบ่จะมีน้ำสร้าง นี่บรรยากาศในงานเนาะเป็นประดับประดาตกแต่งสวยงามขนาด มีสองฟากภายในงานนี่ก็จะมีห้างฮ้านเนาะ มาแต่ละเมืองแต่ละแขวงต่างแขวงก็มี อันนี้ร้านขายมือถือนะอุปกรณ์มือถือ มีโทรศัพท์มีขาตั้งกล้อง
3 7โอ้ย
เกิดขึ้น ถ้าเรายึดมาก
ร้านขายแว่นตาสายแอลนะ
คาดคั้นความกลัว ว่าจะต้องอย่างนั้นต้องอย่างนี้ และทำไมอย่างนั้นทำไมอย่างนี้ทำไมไม่อย่างโน้นล่ะ ล้วนเป็นการคาดคั้นไว้เมื่อไม่ได้ดังหวังเราก็ เครียดหาทางออก บ้าง
เนาะอันนี้คือภาพบรรยากาศพาพี่น้องมาเลาะมาเที่ยวงาน ระลึกถึง วันที่ 21 มีนา ปี 1946 อยู่ที่เมืองท่าแขก บรรยากาศตัวเมืองท่าแขกยามบ่ายเนาะ ตอนนี้ก็เวลาประมาณ 13 โมงหรือว่า 1 โมงตอนบ่าย เขตนี้จะเป็น เขตเทศบาลเมืองท่าแขกจะ เต็มไปด้วยเฮือนเก่าแก่ สถาปัตยกรรมตั้งแต่สมัยฝรั่งพุ่นแหละ สมัยฝรั่งเข้ามาปกครองลาวหรือว่าสมัยลาวเป็นอาณานิคมของฝรั่งเศสนะ โอเคเนาะสำหรับคลิปนี้มาเท่านี้บ่าวสอนก็ขอจบคลิปนี้ไว้เพียงส่ำนี้ก่อนเนาะ คลิปหน้าพบกันใหม่ อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้บ่าวสอนเนาะเพื่อเป็นกำลังใจในการเฮ็ดคลิปครั้งต่อไป สำหรับคลิปนี้บ๊ายบาย